นะ ดึงปลั๊กออกมานะยกสมองเกียร์ออกมานะ นี่เศษสายพานนะครับ ไปดู ด้านในเกียร์ อันนี้สมองเกียร์วางไว้ก่อน วางไว้ก่อนวางใส่ถ่านไว้นะครับ เอามือเกียร์มาดิ นี่ไงชัดเจนนะครับผมอาการเกียร์ ขับไม่ไปแล้วนะสาเหตุหลักๆเลยหนึ่งไม่ยอมเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเกียร์ตามระยะหรือว่า ซ่อมบำรุงรักษานะ เสียเงินหลักพันนะ เสียทีก็เป็นหลักหมื่นนะครับผม ประมาณนี้กับสาเหตุที่เจอในเกียร์ cvt ของ Honda HRV คันนี้นะครับผม
One, two, three, come on! Come on, come on.
สวัสดีครับผมวันนี้มาเจอกันอีกหนึ่งคลิปหนึ่งงานเททาในงานซ่อมดูแลบำรุงรักษาระบบเกียร์นะครับตอนนี้มาด้วยการ เกียร์วืด เกียร์ไม่ทำงานแล้วนะ เบื้องต้นนะ FC ขับมาถึงหน้าอู่เลยนะแล้วก็ บอกว่าเกียร์มีอาการกระตุก วืด ไม่เปลี่ยนประมาณนี้นะที่ FC เข้าใจนะเราก็เลย นำเครื่องสแกนเข้าตรวจสอบ ไม่เจออะไรทั้งสิ้นแต่พอขับไปลองครับ HRV คันนี้นะ เกียร์หลุดนะหยุดทำงานกลางทางเลยนะต้องใช้ รถยกเข้ามาที่ร้านนะฮะแล้วก็ จอดเดี๋ยวเราจะทำการยกเกียร์ลงมานะแล้วไปดูด้านในเกียร์กันว่าคันนี้สาเหตุที่มา เกิดจากอะไรบ้างนะครับ เรายก รถขึ้นนะกำลังถอดเกียร์ตอนนี้กำลังเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเกียร์ทิ้งนะ ถ่ายออกมา นี่นะมีเศษ เหล็กนะติดออกมากับหัวน็อตนะที่ถ่ายน้ำมันเกียร์นะใน HRV คันนี้นะครับผม เบื้องต้นก็ เจอสาเหตุแล้วนะน่าจะเป็นเศษสายพานนะครับ กับเกียร์รุ่นนี้ที่ชอบมีปัญหา นะฮะเดี๋ยวเลือกมาดูด้านในนะหลังจากยกลงมาเสร็จแล้วนะครับ
จำได้ไหมช่างดู
ยกลงมาแล้วยกลงมาแล้ว เปิดอ่างเกียร์ดูอุ้ยเศษอะไรร่วงมาดูสิ นี่นะฮะ เศษ สายพานนะครับ ของเกียร์ เดี๋ยวเราจะกองเกียร์ออกมาก่อนนะครับ พวก ดูด้านในกองเกียร์มีเศษไหม ขอโดนหน่อยขอยนหน่อยยกมาที่ยกมาที่นี่ไงนี่ไง โอ้หลุดออกมาจากกองเลยนะครับ ถ้าไม่มีกองนี่ พังแน่นอน เยอะกว่านี้อีกนะครับ ชัดเจนนะครับผม ต่อไปเดี๋ยวเราถอดสมองเกียร์นะครับออกมา หรือว่าเดินวาล์วบอดี้ ไม่มีเสียงตอบรับ
หรอกดูสุดยอดแล้ว
เอายกมายกมา ป้าบ โอ้โหข้างในชัดเจนนะข้างใน
ปลั๊กไฟแทงเอา แทงเอา แทงเอา
อ่ะดึงปลั๊กออกมานะยกสมองเกียร์ออกมานะ นี่เสียสายพานนะครับ จะดู ด้านในเกียร์ อันนี้สมองเกียร์วางไว้ก่อน วางไว้ก่อนวางใส่ถ่านไว้นะครับ เอามือเกียร์มาดิ นี่ไงชัดเจนนะครับผมอาการเกียร์ ขับไม่ไปแล้วนะสาเหตุหลักๆเลยหนึ่งไม่ยอมเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเกียร์ตามระยะหรือว่า ซ่อมบำรุงรักษานะ เสียเงินหลักพันนะ เสียทีก็เป็นหลักหมื่นนะครับผม ประมาณนี้กับสาเหตุที่เจอในเกียร์ cvt ของ Honda HRV คันนี้นะครับผม
เขาเรียกว่าเทพสูบรู้จักไหม
เทพเกียร์ซิ่ง CVT
เอารถให้แฟน
ยกฝาหลังขึ้นมาโอ้ยโอ้ยโอ้ย
ระวังบ่อน้ำมันผม
นี่ หลอดน้ำมันโอเค นี่สภาพนะครับแวบเป็นเส้นเป็นเส้นเลย ในเกียร์ลูกนี้นะเราต้องเลือกมาทุกชิ้นส่วนนะครับ ล้างทำความสะอาดทุกอนูนะครับผมก่อนที่จะประกอบกลับเข้าไปนะ อะไรทุกชิ้นส่วนเปลี่ยนใหม่หมดนะ
ถอนมาให้ผม
ที่เกี่ยวกับแรงดูดแรงดันนะครับต่างๆนะในเกียร์ลูกนี้นะครับ จ่าย นะฮะ สำหรับเกียร์ลูกนี้นะสายพาน เราได้นำใส่ลงไปแล้วนะครับ เบิกใหม่จากห้างนะแล้วก็กาวนะทารอบ ลูกเกียร์แล้วนะต่อไปก็ประกบฝาลงไปนะ ก็เดี๋ยวงานประกอบนะให้ทีมงานเราประกอบเสร็จแล้วนะจะยกลงใส่ในรถนะแล้วก็ ออกไปวิ่งทดสอบด้วยกันนะกับเกียร์ CVT ใน HRV คันนี้นะครับผม แจ๋วเลยแจ๋วเลย เอา ประกบเลย ดูดีดูดี ดูดีมีรางวัล แจ๋ว เทียบเลย ถอนยางไป ใส่น็อตใส่น็อต จบแล้ว เหลือกอง เกียร์หมองเกียร์
เลเวลอยู่นู่นวะอีก อยู่นู่นนะ
HRV คันนี้นะครับ ประกอบเกียร์ลงไปแล้วนะ ประกอบเกียร์ลงไปในรถแล้วนะครับ ก็ ตอนนี้เติมน้ำมันเกียร์เข้าไปแล้วนะ ตอนนี้เราเติมน้ำมันเกียร์ไปประมาณ 5-6 ลิตรนะครับ ก็ ประกอบเสร็จก็จะสตาร์ทเครื่องยนต์นะครับ วอร์มไว้สักพักหนึ่งนะ เช็คน้ำมันก่อนนะก่อนที่จะวิ่งออกทดสอบนะรอดูเราชมนะครับหลังจากตอนนี้ เราไปลากมานะลอง รถไปตายกลางถนนเลยนะครับ รอดูรอชมนะครับกับการ ซ่อมเขาฮอนเกียร์ในคันนี้นะครับ นะเสร็จเรียบร้อยนะคันนี้ เดี๋ยวจะเข้าไปสตาร์ทเครื่องยนต์นะครับแล้วก็ไปทดสอบ เกียร์ด้วยกันนะ ตอนนี้เราเช็คน้ำเช็คน้ำมันแล้วนะฮะต่อไปก็สตาร์ทก่อนนะครับสตาร์ท เพื่อจะ ทดสอบเกียร์กันนะครับ แฟบ แกพร้อม สตาร์ทเลยนะฮะดูซิมีไฟอะไรโชว์ไหม ไม่มีนะครับผม แอร์ทำงานนะครับเช็คน้ำแล้วนะ เดี๋ยวเราจะสตาร์ท run แป๊บหนึ่งนะครับ ให้น้ำมันเข้าที่เข้าทางก่อนนะครับ ต่อไปนะมองที่จอนะครับ P U R นะครับดูนะครับ ว่าขยับนะเอารถขยับเรียบร้อยแล้วนะครับ ฟู เดินหน้าดู ดีนะครับ ว้าว โอเคทีนี้ออกไปวิ่งทดสอบกันนะครับ อ่ะตอนนี้ ออกมาวิ่งทดสอบนะครับ ในเกียร์ที่เราโอเวอร์ฮอนไปนะฮะ ก็ การใช้งานในเกียร์ cvt นะฮะถ้าเราใจร้อนนะเหยียบปื๊ดให้ได้ดังใจเงี้ยคงไม่ได้นะเกียร์อาจมีปัญหานะเพราะเป็นเกียร์ ใช้ระบบสายพานนะครับ อาจจะเกิดปัญหานะ หรือว่าเกียร์มีปัญหานะ เสื่อมสภาพ ไวนะ การป้องกันดูแลรักษาในเกียร์ cvt นั้นนะ หนึ่งเลยนะ บำรุงรักษาเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเกียร์นะ ทุก 20,000 กิโลนะฮะ 20,000 กิโลพอนะครับ เกียร์นิ่มมากเลยนะ เกียร์นิ่มมากนะ เกียร์ลูกนี้นะใน Honda HRV คันนี้นะสรุปคือทำการoverhaul เกียร์ใหม่นะเปลี่ยนสายพานนะครับ ส่วนใน ออยเกียร์นะ ออยเกียร์เดี๋ยวจะนัด FC มาเปลี่ยนอีกทีหนึ่งนะหลังจาก ครบ10,000 โลนะเราจะนัด FC ให้มาเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเกียร์อีกรอบหนึ่งแล้วก็เปลี่ยนออยเกียร์ไปด้วยนะ เพื่อป้องกันนะ ออยเกียร์แตกหรือรั่วเข้าไปในเกียร์แล้วเกิดปัญหาอีกนะครับ ในคันนี้นะฮะ ก็ นะจบงานนะฮะ สำหรับท่านใดนะครับที่ชอบคลิปนะฮะที่เราทำออกมานะครับได้ความรู้ไม่มากก็น้อยนะฮะก็อย่าลืมนะครับช่วยกดไลค์กดแชร์นะครับ กดติดตามนะทางช่อง YouTube อู่แง้เจริญการช่างด้วยนะฮะ และทางเพจ Facebook นะครับอู่แง้เจริญการช่าง วันนี้ นะกล่าวคำว่า สวัสดีครับผมจัดจบงบไม่บานปลายที่อู่แง้เจริญการช่างนะครับ
1, 2, 3, come on! Come on, come on.